สวัสดีครับ แต่เวลาบินนี้แล้วครับ ว่าวตัวนี้ตั้งแต่เฮ็ดแล้วปล่อยเที่ยเดียวตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับบ่ได้ปล่อยอีกเลยนะครับ แต่ว่า หักปีกหัก สองท่อนเลยนะครับ หักตอนลงแต่ว่าผมซ่อมแล้วเรียบร้อยหักยังดีซ่อมง่ายอยู่ครับ ตัวนี้ขนาดสองเมตรยี่สิบนะครับ ตัวนี้สิใส่หางรอๆลมดีๆนะครับ อันนี้ทีมงานเด็กกระโปกนะครับ กำลังเตรียมตัว เด็กกระโปกครับเบิ่งมีแต่สายแข็งพุ่นนะ สุแลนอย่างไรล่มซ้ำนี่มันมาสิขึ้นว่าปีกแข็งพะโล เดี๋ยวของกันขาดมานึ่งมาเนืด นะครับ <laughs> ทีมงานสร้างวาวครับ สิไปปล่อยตัวนี้นะครับ ปล่อยใส่หางยาวๆเบิ่งรอๆนะครับ ตัวนี้บ่แม่นคนละตัวกันกับตัวเอวแหลมเด้ ตัวเอวแหลมนะแต่ว่าสีคล้ายๆกันครับ ตัวนี้สีออกฟ้าตัวนั้นสีน้ำเงินนะครับ โอเคครับ ไปจวดกันเลยบ่เว้าหลายยายห่างครับ ครับผม ผมใส่เชือกไปแล้วครับ ไปแล้วเรียบร้อย มือนี้ลมค่อนข้างดีนะครับ ซับกันไปซับกันมาครับ ผมมีว่าวหลายตัว เปลี่ยนกันเล่น บางมือก็อยากเล่นใส่หางเบิ่งงามๆครับ บางมือก็อยากดัน ยามเว้นนี่แล่นว่าวยามเว้นผมมักบ่ใส่เสื้อยาวเด้ครับ จันสอดแจ้งคือเก่าคันลมทรงนี้ ลมถือว่าดี สนุกลั่นอยู่เว้ย กำลังสั่งหางสีแดงมา สีแดงมันจะเห็นชัดกว่ากันนะครับ มันปล่อยว่ามันต้องแนมเห็นหางผมนี่มันจะงาม หางยาวๆนะครับ คันบ่ใส่หางก็ว่าอีกุดไปเลย ทำได้ลมแล้วครับ ตัวนี้สองเมตรยี่สิบ ใส่เสื้อบ่ยาวเลยครับยามเว็น ยามคืนใส่จังใส่ยาวดันสอดแจ้งนะครับ ว่าวตัวนี้เป็นว่าวปีกกลางๆ ที่แรกผมว่าสิเอาว่าวจุฬาสายแข็งมาดันเลย เดี๋ยวคิดป่วงๆนี่จักหน่อย ลมแห้งจังสิมาดันนะครับ เดี๋ยวเป็นไปเบิ่งว่าวเด็กกระโปงว่าที่นี่เฮา เบิ่งว่าวเด็กกระโปงครับ เอาเลยอัน ว่าวเด็กกระโปง <laughs> ปวด กันกลางคืนบ่ต้องนอนสนุกแล้วนี่ ว่าวลูกสมุนนะครับ ฝีมือเด้เพิ่น ของทีมงานลูกชายนะครับ สุมหัวกันนี่นี่ละ แต่ว่าหันว่าวปีแข็งคันบ่ลมแห้งอีหลีบ่อยู่ลมมันก็ดอกแดกดอกแดกจังซี่แหละครับ ต้องลมสลาตันไปจังซั่นดูซั่นก็ลมนรกแตกครับจังสิอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าลมแห้งอยู่เด้